สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทาง SMMTV นะครับเข้าสู่รายการ อินไซด์ ฟุตซอล กลับมาเจอกับเราทั้งสองคนสองหนุ่มเหมือนเดิม
ครับผม
หลังจากที่แอบหนีผมไปเที่ยวสงกรานต์มา
แอบ หนีไปเที่ยวมาขอสักสัปดาห์หนึ่ง
นะครับ
นะครับ
ก็อยู่กับผมครับตรู่ เชียร์ไทยณัฐชัยธนประเสริฐแล้วก็คุณอาโนชลเดชปัทมนันท์
ครับผม
เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่กิจกรรมแจกเสื้อรางวัลก่อนเลยดีกว่า
อ่า
สัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นเสื้อที่คุณโนใส่อยู่นะ
ภูเก็ต
ภูเก็ตยูไนเต็ดนะครับจะเป็นของฤดูกาล
ยูไนเต็ด นะครับ
2010 แต่ว่าตอนเนี้ยชุดแข่งในฤดูกาล
อืม
2011 ออกมาแล้วแต่ว่า เอาไว้ค่อยมาแจกในรอบสัปดาห์ต่อๆไปก็แล้วกัน
ได้ครับ
นะครับเป็นชุดแชมป์ฟุตซอลลีกภูมิภาคด้วย
อืม ต้องโชว์ไหม
โชว์ก็
ถอดโชว์หรือว่ายืนโชว์
จะ ถ้าถอดโชว์นี่ก็
นะ
เป็นรายการนูดแล้วกันนะ
นี่นะครับก็เป็นนี่ สีสวยงามมาก
ครับ
แต่ว่าตัวใหม่กว่านี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
ฮะ ไม่ใช่อันนี้เป็นของฤดูกาล
อ๋อ
2011 ครับ
อืมครับ
คำถามไม่ยากครับเดี๋ยวเราไปชม VTR ก่อนดีกว่าเอามาให้ชมกันนิดนึงของทีมภูเก็ตยูไนเต็ดว่าการที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ฟุตซอลภูมิภาคแล้วก็เป็นน้องใหม่ของ Thailand Futsal League มาได้นะครับ เขาเล่นกันยังไง มีอนุวัฒน์ปาทานเป็นกัปตันทีมครับอดีตทีมชาติไทย โรเจริโอครับผู้เล่นหมายเลข 27 เป็นอดีตนักเตะของ Cat FC ชุดรองแชมป์ Thailand Futsal League แล้วก็ได้รับเลือกเป็น ผู้เล่นยอดเยี่ยมผู้เล่นทรงคุณค่าของฟุตซอลภูมิภาคด้วยนะครับ เป็นผู้เล่นที่ค่าเหนื่อยเยอะที่สุด
อืม
เป็นผู้เล่นที่ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดของฟุตซอลภูมิภาคเลยแหมภูเก็ตยูไนเต็ดขึ้นชั้นมานี่ มีงบเยอะกว่าหลายๆทีมในฟุตซอลลีกอีก
ใช่นะมี
ครับ
ก็ถือว่าน่าจับตามองอีกทีมหนึ่ง
ครับ
นะครับ
คำถามของเรามันไม่ยากครับว่าถามว่าใครครับ นักเตะคนใดของภูเก็ตยูไนเต็ดที่ได้รับเลือกเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของฟุตซอลภูมิภาค 2011 เป็นนักเตะต่างชาติ
ก็ อ่าก็เมื่อกี้ก็เพิ่งบอกไปเบอร์ 27
บอกไปแล้วด้วยเมื่อกี้ นะครับ ชื่ออะไรนะ
อืม จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้แล้วนะ
แต่แฟน
ครับ
ฟุตซอลน่าจะจำได้นะ
แต่แฟนฟุตซอลน่าจะจำกันได้
ครับ
เอาละครับก็ส่งกันเข้ามาครับที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ทีวีเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวของทีมชาติไทย
อ่า
หลายๆคนเรียกร้องมาทาง Facebook บอกอยากจะเห็น ทีมชาติไทยลงอุ่นเครื่องกับเติร์กเมนิสถาน แพ้ได้ยังไง ก็เล่นไม่ดี
ก็ไม่ดีไง ก็
เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์นะว่า
มี ครับผม
ลูกยิงประตูของทีมชาติเติร์กเมนิสถานในเกมกับทีมชาติไทยนี่ครับ ไทยก็มาในชุดเสื้อสีน้ำเงินนะครับเติร์กเมนิสถานในชุดเสื้อสีขาว สัปดาห์ก่อนเราเอาไฮไลท์ที่เติร์กเมนิสถานลงอุ่นเครื่องเกมแรกมาให้ชมกันนะ
นี่จังหวะยิงประตู 11 นาที
ครับ
นะครับก็เป็นการยิงของนาซิมราฮิมอฟ ก็โดนไปอย่างช็อกเหมือนกัน
ครับ
They coming in for sure.
ก็คืออย่างที่พวกเราเห็นนะครับก็คือ ตอนนี้ก็ถามว่าดีมากไหมก็ยังไม่ดีมาก แต่ว่าเป้าหมายของเราคือการที่ไป ดูไบนะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ย14 คนนี้ก็คือผู้เล่นที่เราเลือกไว้ก่อน ในขณะที่ผู้เล่นใหม่ยังต้องเข้ามาเสริมอีก นั่นเขาก็เชื่อว่าเขาเชื่อว่าถึงเวลานั้นเนี่ยในเรื่องอะไรต่างๆ ผู้เล่นหรือว่าระบบก็น่าจะพร้อมถึงที่จะไปดูไบนะครับ
ก็คือพูดสั้นๆแค่ว่า ยังเล่นกันไม่ดียังต้องปรับอีกเหมือนกันโดยเฉพาะทัศนคติที่ว่านักเตะไทยอาจจะประมาทไปทำให้พ่ายแพ้เพราะเห็นว่าเติร์กเมนิสถานเนี่ยอาจจะเป็นรองทีมชาติไทยอยู่พอสมควร
อืมครับ อืมครับ
อาจจะติดประมาทนะครับ คราวนี้ เรามาดูความยอดเยี่ยมของทีมชาติบราซิลกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยบราซิลเป็นชาติที่10ที่สามารถผ่านเข้าสู่ฟุตซอลโลกที่ประเทศไทยได้แล้วนะครับ เราไปดูว่า
ก็ โหดยังไงโหดด้วยยอดเยี่ยมด้วยโหดด้วย
โหดด้วย ชนะโบลิเวีย 15-1 นะครับเรา อันนี้เนี่ยเป็นรอบคัดเลือกนัดแรกเลยครับนัดเปิดสนามก็ทำสถิติใหม่แล้ว ปิโฆเต้ครับ ทำ2ประตูแรก ให้บราซิลขึ้นนำ 2-0 ทั้งที่ เวลาการแข่งขันยังผ่านไปไม่ถึง1นาทีนะนำ 2-0 แล้ว
ครับผมส่วนประตูอื่นๆนะครับก็มาจากฟันเกา
ครับ
3ประตูมีเจวัลดินเนโต้ ครึ่งแรกนี่ก็ 8-0 นะครับ
ครับ นี่ครับดูลูกยิงของฟันเกาครับเฉียบจริงๆครับถ้าเข้าเท้าซ้ายเขานี่ไม่เหลือเลยครับ
เก่งจริงนะคนนี้นะ
ครับก็อย่างว่าผู้เล่นเบอร์หนึ่งของโลก
ปาบเข้าไป
จังหวะนี้วัลดินครับรอชาร์จหน้าประตูโล่งๆวัลดินนี่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองคนหนึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดของโคปาอเมริกา 2011 เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเราก็เอาผลงานของวัลดินมาให้ได้ชมกันนะในการแข่งขันโคปาอเมริกาเนี่ยแหละ
ดูโกมายืนทำไมตรงนั้นนี่
ครับ เป็นฟันเกาอีกลูกหนึ่งนะครับ อายุนี่34 ปีแล้ว แล้วก็แต่ว่า ชี้ให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงนะ นี่เป็นประตูแฮตทริกของฟัลเกาครับ แต่ว่าทางโบลิเวียก็มาได้ประตูตีไข่แตก
ก็เป็นกาเซียที่ยิงมาเป็น1-8นะครับ เครื่องหลังมาได้ประมาณ2นาที
ครับ
พอหลังจากนั้นนี่ก็บราซิลโมโหครับจัดอีก7เม็ดเต็มๆ
ผมเท่าที่ผมดูไฮไลท์มานี่ลูกยิงของ โบลิเวียเนี่ยสวยที่สุดในเกมนี้นะ เพราะว่า ผ่านล็อกหลบผู้เล่นบราซิลไป3คนน่ะแล้วก็ยิงประตูก็คือแบบอาศัยความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเนโต้ครับ บวกอีกหนึ่งแล้วนี่ครับทำชิ่งกัน รวดเร็วมากจริงประตูนี้ต้องชมเลยครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นเจครับที่ส่งบอลผ่านประตูเข้าไปเป็นจังหวะทำชิ่ง 1-2 รวดเร็วมาก วัลดินอีก1ประตู ทำชิ่ง 1-2 หน้าประตูอีกแล้วแล้วนี่ครับโอ้โหแจ็คสันยิงแรงจริงๆเท้าซ้ายของเขานี่ก็ ส่งบอลพุ่งแสกหน้าของผู้รักษาประตูโบลิเวียไม่ทันครับ มองแทบไม่ทันณตอนนี้นี่บราซิล สามารถเก็บชัยชนะได้3นัดรวด
ครับ
การันตีเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ประเทศไทยแน่นอน
อืม
ในรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้มันมีหมด10ทีมแบ่งเป็น 2 สายเอาที่1กับที่2ของแต่ละสายเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็แข่งแบบน็อกเอาท์
10 ทีม อืมครับ
คือจะมีการหาแชมป์อะแต่ว่า4ทีมที่เข้ารอบรองเนี่ยจะเป็นตัวแทนของอเมริกาใต้เข้าสู่รอบสุดท้ายที่ไทยตอนนี้ได้บราซิลแล้ว1ทีมวันนี้เราก็จะรู้อีก3ทีมว่าเป็นใคร นะครับ
ก็อย่างอาร์เจนตินานะที่ดังๆปารากวัยอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ ก็ถ้าไม่ผิดพลาดก็น่าจะได้มาพบ กับผลงานของเขา ในปลายปีนี้ที่เมืองไทย
ครับ ครับผม
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งนะครับคำถามที่จะส่งเข้ามาร่วมสนุกในรายการของเราครับ นักเตะคนใดของภูเก็ต ยูไนเต็ด ได้รับเลือกเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของฟุตซอลภูมิภาคส่งกันเข้ามาเยอะๆครับ
2011
489001 พิมพ์ทีวีเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความถ้าเกิดไม่แน่ใจเนี่ยเปิดคอมพิวเตอร์แล้วลอง search ดูก็ได้นะครับผู้เล่นต่างชาติของภูเก็ตยูไนเต็ด
อ่า
หรือว่าจะพิมพ์ว่า อะไรเดียนักเตะยอดเยี่ยมฟุตซอลภูมิภาค
มีนะ
มีให้ดูแน่นอนนะครับ
ไหนดูที่ส่งมานี่
ก็ส่งมาเยอะ นะครับ
พิมพ์ต้องให้ถูกเป๊ะนะ
พยายามพิมพ์ให้ถูกหน่อยนะเพราะว่าบางทีพิมพ์มานี่ชื่อ
อ่า ยังผิดอยู่
มันเกือบถูกแล้วอ่ะมันเกือบใช่นะครับลองส่งกันเข้ามาใหม่นะครับแต่ว่ามีส่งกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ
อ่า
เดี๋ยวในช่วงเบรกแรกเราพักกันสักครู่เบรกที่2ยังมีข่าวความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยแล้วก็สโมสรมาให้ได้รับชมกัน
ครับ
ครับ